จัดแล้วครับนะออด สองแต้มแล้วครับผมปลาหนึ่งแต้มแล้วไม่ได้ถ่ายครับ โอ้อันนี้ตะเพียนแดงจริงเกล็ดแบบเนี้ย ออดเริ่มว้าวุ่นอีกแล้วครับ
เห็นไม่เล็กเลย เนี่ย
เนี่ยได้อยู่ได้อยู่
สวยตัวจะกินเบาเบา
ออดอีกแล้วครับ ว้าวุ่นอีกแล้วครับผมเบ็ดยังมัดไม่เสร็จเลยครับมาอีกแล้ว โอ้โหไซส์สวยอยู่ครับผม
เออไซส์ขนาดนี้กินเบาเบา
ไซส์ เออไซส์อ้วนอยู่ครับผม ครับนานาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ชอบการตกปลาทุกท่านวันนี้ Scorpion Fishing กับพามาออกหมายแม่น้ำปราจีนบุรีครับ วันนี้มาสะพานบ้านทามครับผม ข้ามฟากมาครับมาฝั่งทางวัดอรัญไพศาลครับผมธรรมดาอยู่ฝั่งทางนู้นนี้ข้ามมาฝั่งนี้มานาออสนึงครับ ที่ไม่ได้ เปิดคลิปเลยครับนาออสจัดไปสามสี่แต้มผมมาแต้มหนึ่งแล้วครับผมยังไงก็เดี๋ยวไปลุ้นกันดูครับผม ปั้นเหยื่อยังไม่เสร็จเลยเอาอีกแล้ว ลองดูครับ
ว้าวแล้ว
อยู่ไหม
เด็กนี่สองวัดขนาดปาน
มาอีกแล้วครับนาออส
อันนี้ที่ถือต้นไม้ เรียกว่ากัน
มาวุ่นอีกแล้ว ได้ล่องฟางโดนล่อง มาอีกแล้ว โอ้ไซส์ใหญ่เหมือนกันครับโอ้กำมัง
กินเบาแต่ไซส์นะ
มังโบ้เหมือนกันตอนนี้หน้าไซส์เข้าท่าครับ โอ้ตัวนี้สักห้าตัวนี่ก็ลาบเลยครับ
ครับ ว้าว
ของนอกอีก
เกาะสันบนด้วยสัน
ยอด
หนักถ้าจะพังที่มันเหมือนเดิมไซส์ขึ้นเลย
พอแล้วเรา โอ้
ห้าตัวนี่ก็
โหครับกำมังไซส์ครึ่งแล้วครับผมครึ่งโลแล้วครับโอ้โห นานๆเดียวโบโบ้เลยครับ ครับนะออดไปเอาข้าว จัดไปอีกหนึ่ง
โอ้ยดึงแรงนะไม่ใช่กำลังนะเนี่ย
อืม ไอ เนี่ยพอจะทำอะไรมันเป็นอย่างเงี้ย
แต่ข้าเขาปากได้คำเดียว
อ่า
มันจะเตะข้าล้มด้วยเพราะมันขวางทางเดิน
อืม เนี่ยเห็นไหม
พี่แต่คันเหลืองที่มันล้มนะเมื่อกี้ มันกินใกล้กันแล้วนะสองคันแล้วเนี่ย
อืม ไม่ดิ้งมันน่าจะตอดไอ้ มันหมู
แล้วมันจะอยู่ก็ไม่อยู่นะ โอ้ตัวใหญ่จัด ดึงไม่ไปเลย
ฟ้าว สายขาว เล่นสายขาวกันนั้น
ปลาน้อยน่องก่อน โอ้โหดูหนังนี่ตัว จอดอะไร ไม่น่าเข้าอะไร เอากินเฉยๆนี่ เดี๋ยวมันหมูอ่ะ
แล้วความใหญ่
จะกินเนี่ยเบาซะ
ดึงไม่ไหว อันมันไม่มี action เลย
โอ้โหตัว ใหญ่
อันมันหนัก กระตึกไอ้คันก็ไม่โน้มเลย สายกระตึกตึกเฉย
แล้วมันนอนด้วย
หายแล้ว สายขาวครับนี้สายขาว
นอนเลย
ไม่สายดำครับวันนี้ ยกยกยก หลุด
ใหญ่โคดี
มาครับกำมังโบมอีกแล้วครับ
กินเบา
เออทีทีแตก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  แต่มันกินแรงอยู่ตัวนี้ ก็อ้วนหน่อยละ อ้วนอยู่
เดินก็แรง
พอได้พอได้ไซส์นี่โหตัวเดิมเปล่าเป็นแผลเหรอ อ๋อตัวใหม่
โอ้ยแผลอย่างนี้
อ๋อ
ไม่ได้เลยที่มันโดนกัด
โอ้อ้วนครับไหม มัง
น้ำไหนเยอะ
น้ำไม่ไหลนี่ปลากระมังมัน
โอ้ยน้ำ
ไอ้
ข้าว
กระมังเนื้อมันจะดีนะ
เนี่ย
โอ้โหปลาทูอะ <laughs> ว่ามันดึงไปพร้อมกันครับปลาทูอ๋อได้ปลาทู
โอ้น้ำเจอ เจิกเลย clean and jerk jerk เลย
ยาก
jerk เลยอยู่
ออกยาก
ออกไหม ลากไปทางขวาเดินเดินเดิน โอ้ยตัวใหญ่จัง แล้วมากินคันนี้ ตัวสวยเชียว ถ้ากินคันเล็กเราเนี่ยโน้มเลยเนี่ย
ต้องยก
เขายกลอยดีไว้คันเป็นแกอ่ะ
แข็ง
โอ้ยอย่างนี้ไม่ต้องกลัวติดล็อกยาก ยกทีเดียวลอยถึงเรา
ปลามแรงที่น้ำไหลอ่ะ
โอ้ยเหมือนกิ้วกันเลย ยิงฝางเลยคันก่อน
อ๋อสังดิ อะไรเนื้ออ่อน
ก่อนมันเปิดหลังเลย
โอ้ยสีสวยเลยอ่ะสี
เป็นแรงเว้ยสองเอ้ยคันดำวิ่งเลยโยกโยกโยก
โยบโยบเลย กิ่งกิ่งไผ่บ่
ไม้อะไรเอาเอาไม้ไปติดสายอีกอ่ะ โอ้โดนสองต่อเลยแต่น้ำก็โดนมันบกกระโดดเอา
อ๋อมาอันนี้
นี่มาจากบนเลยข้างล่าง ตอนที่ไม่อยู่ชอบกินคันนี้เลย ไอ้เมื่อก่อนคันเหลืองนี่ไม่ใช่ เมื่อก่อนคือคันนี้เนาะที่พี่ขึ้นไปเอาข้าว น้ำจิ้ม
จิ้ม
ซีฟู้ด
ฟุตนี่เป็นล่า
ยกมาลวกน้ำต้องต้ม อีกตัวนึงไปเกี่ยว มาสองตัว ขนาดตะโกกไซโลเขายังยกได้เลยเลย มันจะยกไม่ได้ได้ไง เข้าเหรอ กินข้าวอิ่มค่อยว่ากัน
ไปที่เดิมเลยมั้งเนี่ย หาเลย ดึงหลุดไปแล้วเอาอีกว่าเอาที่เดิมก็จะบอกไม่เข็ดนะ
ปลาก็อยู่ตรงนั้นซะด้วย
ดึงออกกินแล้วดึงออกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไหนแล้ว ปล่อยไว้ก่อนดึงก่อนแล้ว นะนะตอนนี้ก็เวลาประมาณสักบ่ายโมงครับวันนี้ก็คงเท่านี้ครับผม หมายสะพานบ้านทางผมมานะออนออนก็ได้หลายแต้มครับ ผมก็ได้สี่ห้าแต้มก็ได้ลาบอยู่ครับผม เดี๋ยวไปเจอกันหมายหน้าครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับไปภารกิจก่อนครับผมสวัสดีครับไปดูผลประกอบการครับได้กี่แต้มครับไปครับ ครับนาออดโอ้ ครึ่งวันได้เยอะอยู่ครับผม หลายแต้มอยู่ครับผมโอเคครับ ผมกี่แต้มไม่รู้ แต่รวมผมจะสี่ห้าแต้ม ไอ้ลาบอยู่มั้งครับ
โอ้มีแต่ไซส์ใหญ่
ได้อยู่ครับผม หลายแต้มอยู่ครับผม
หางกล่องอะไรไปก็สวย
อืม สายขาว ครับ สายขาวแม่น้ำปราจีนบุรี
นี่ปลา
อืม ปลาออดโอ้ ได้หนึ่งวันได้เยอะเลยครับผม แต้ม ดีเลยครับ หนึ่งแต้ม สี่ห้าแต้ม